บทความดีๆเรื่องเงินชอบอยู่กับคนฉลาด ผมโตมาในครอบครัวที่ไม่มีใครอ่านหนังสือเลย ผมไม่เคยเห็นใครในครอบครัวหาหนังสือดีๆมาอ่านเลยสักคน นอกจากหนังสือพิมพ์ที่ร้านกาแฟโบราณ ผมเห็นวงเล่าในบ้านบ่อยมาก แต่ไม่เคยมีใครอ่านหนังสือหรือว่าหาความรู้เลย เพื่อนฝูงที่คบกัน ก็ไม่มีใครอ่านหนังสือเลยสักคน จนวันหนึ่ง รู้สึกรังเกียจความยากจนที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด จึงได้พยายามหาทางหนีความยากจนและชีวิตแย่ๆนี้ มีคนบอกผมว่า อยากรวยอยากประสบความสำเร็จ แกต้องเก่งต้องฉลาดให้ได้เสียก่อน เงินไม่ชอบความโง่ เงินไม่ชอบอยู่กับความโง่ เงินชอบความฉลาด เงินชอบอยู่กับความฉลาด และแกจะเก่งได้จะฉลาดได้นั้น แกต้องอ่านหนังสือ ผมกลายเป็นคนที่ชอบอ่าน ชอบเรียนรู้ เงินไม่มีอยากอ่านหนังสือดีๆ ก็ไปร้านหนังสือ ไปยืนอ่านฟรี มีแอร์เย็นๆ ยุคผมนั้นไม่มีโซเชียลมีเดีย ไม่มีความรู้ฟรีๆ ในโซเชียลแบบสมัยนี้ อยากรู้อะไรแค่คลิกก็รู้แล้ว ผมจบเพียงแค่ป.6 เท่านั้น แต่ชีวิตมาได้ไกลขนาดนี้ ไม่ใช่แค่จิตใจ หรือว่าแรงกายอย่างเดียวอย่างแน่นอน แต่ต้องมีความรู้ด้วย และความรู้ของผมนั้น ได้จากการอ่าน ผมขอยืนยันว่าการอ่านหนังสือนั้น ทำให้เราประสบความสำเร็จได้จริงๆ อ่านมากก็รู้มาก อ่านน้อยก็รู้น้อย ไม่มีเศรษฐีคนไหน ที่รวยจากการอ่านหนังสือ แต่เศรษฐีทุกคน อ่านหนังสือ คนที่รวยพันล้าน ยังอ่านหนังสือเลย เราจนจะตายกันอยู่แล้ว จะไม่ลองอ่านดูหน่อยหรืออย่างไร